แต่ก่อน Walt Disney World มีเครื่องเล่นที่ทำได้ดีเกินไปจนดิสนีย์จะต้องเอาออก คือเรื่องมันเป็นอย่างนี้ เมื่อก่อนที่นั่นน่ะมีเครื่องเล่นหนึ่งชื่อว่า Alien Encounter แล้วมันเป็นเครื่องเล่นแรกที่ดิสนีย์ตั้งใจ target ผู้ใหญ่กับเด็กโตมากขึ้น ระหว่างที่ดูโชว์คนเล่นจะโดนล็อกกับที่นั่ง ที่อยู่รอบๆหลอดแก้วตรงกลาง ซึ่งเอเลี่ยนก็จะโผล่ออกมาในหลอดแก้วนั้น และกระจกก็แตกไฟก็ดับลง เก้าอี้ก็จะปล่อยลมออกมาใส่คอคนดูเป็นจังหวะจังหวะ เหมือนว่ามีเอเลี่ยนมาหายใจอยู่ข้างๆ ส่วนตรงที่พิงเก้าอี้ก็จะมีลำโพง surround ทำให้รู้สึกว่ามีอะไรมาเดินอยู่ข้างหลังจริง ๆ และตอนจบก็จะมี cast member ที่ถือไฟฉายอยู่ข้างบน ก่อนที่ทุกคนจะได้ยินเสียงเขากรีดร้อง เพราะว่าเขากำลังโดนกิน และที่น่ากลัวที่สุดเลยนะ ก็คือเลือดที่เขาบอกว่าจะหยดมาจากด้านบนแล้วก็โดนคนดู ด้วยความที่มันน่ากลัวเกินไปและ guest หลายๆ คนก็ไม่พอใจทำให้ดิสนีย์ต้องเปลี่ยนเนื้อเรื่องเครื่องเล่น แล้วก็เปลี่ยนธีมมาใช้หุ่น Stitch แทน แต่ว่าสุดท้ายเครื่องเล่น Stitch อันนี้ก็ต้องปิดลงในปี 2018 อยู่ดี ที่จริงเครื่องเล่นอันนี้เป็นอันที่ผมอยากเล่นมากเลยนะ อยากรู้ว่าถ้ามันยังอยู่มันจะเป็นยังไง